สวัสดีทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับวันนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับจะเตะในรอบชิงชนะเลิศในเกมแรกกับอินโดนีเซียครับในศึกฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิคัพ 2020 นะฮะเตะในช่วง 1 ทุ่มครึ่งช่อง 7 ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทางทีมชาติไทยเองเนี่ย เรื่องของสภาพทีม ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าจะไม่มีฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับประตูที่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าซ้ายนะครับเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาดแต่ต้องพักประมาณ8เดือนก็ปิดเทอมในซีซั่นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายตัวเก่งซึ่งก็สะสมใบเหลืองครบ2ใบติดโทษแบนในเกมแรกครับแต่ว่าเกมที่2จะกลับมาเล่นได้นะครับวันนี้เจอกับอินโดนีเซียซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทีมพลังหนุ่มครับโค้ชชินแตยองยังยึดผู้เล่นจากชุดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาที่ UAE ซึ่งไทยเราเคยเจอกันมาแล้วในคราวนั้นเสมอกัน 2-2 นะครับตัวผู้เล่นอินโดเป็นชุดเดิมแต่ว่าไทยเราก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรครับได้ตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับเรียกว่าแข็งแกร่งมากกว่าในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะในการจัดทีมเนี่ยผมยังเชื่อว่าจะยังยึด formation ในระบบกองหลัง 4 อยู่ถึงแม้ว่าเกมกับเวียดนามในนัดที่แล้วจะมีการเปลี่ยนมาเล่นหลัง 5 ในช่วงครึ่งหลังนะครับแต่ว่า shape ทีมเนี่ยก็น่าจะเล่นในหลัง 4 ไว้ก่อนนะครับเซนเตอร์คู่ก็น่าจะเป็นทางมาเอลทอมเบียกับกฤษดากาแมนเหมือนเดิมแบ็กซ้ายน่าจะเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยครับที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติคนเดียวที่เหลืออยู่ลงเล่นนะครับส่วนแบ็กขวาก็เป็นนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมครับกลางรับก็ใช้สารัตพิธิวัฒน์นะฮะแล้วก็มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับซึ่งเชื่อมเกมระหว่างลายได้ดีเล่นบอลในการตัวเปล่านะครับคอยวิ่งทำช่องให้เพื่อน จ่ายได้ง่ายทำให้เกมที่เล่นแบบ combination play นะฮะจังหวะทะลุบอลแนวลึกนะครับแล้วก็การ switching ออกด้านข้างเขาจะช่วยกับสารัตได้ดีครับเพื่อให้ตัววิงแบ็กขึ้นมาเติมด้วยแล้วก็ประสานกับข้างบนที่มีชนาธิปสงกระสินนะครับที่จะเป็นตัวคอยเรียกว่ากระชากลากเลื้อยแล้วก็คอยโฮบอลเพื่อจะ delay เกมให้ตัวอื่นๆเข้ามาเล่นร่วมนะครับแล้วก็อีกคนนึงวันนี้ทางสุภโชคสารชาติเนี่ยหายเจ็บแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะใช้กองหน้านะครับตัวเป้าคนเดียวก่อนก็คือธีรศิลป์แดงดานะครับอีกคนนึงเนี่ยต้องมาเลือกกันระหว่างสุภโชคหรือว่าจะเป็นปฐมพลนะฮะซึ่งผมก็มองว่าโอกาสที่สุภโชคจะออกสตาร์ทเลยก็มีสูงครับหรือว่าถ้าเกิดจะเล่นหน้าคู่ก็เอาสุภชัยใจเด็ดขึ้นไปยืนคู่ด้วยก็ได้นะครับส่วนฝั่งของอินโดนีเซียครับผู้เล่นหลายคนเนี่ยอายุ 20 ต้นๆนะฮะอย่าง กองหลังเนี่ยนะครับก็มีเดวังกังนะครับซึ่งก็อายุเพิ่งจะ 22หรือว่าเอลคานแบ็กกอตที่เกิดในประเทศไทยเพิ่งจะ 19 นะครับแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเอลคานแบ็กกอตจะเป็น super sub ที่ลงมาใช้ในครึ่งหลังมากกว่าแล้วก็ใช้ตัวจริงอาริยันโตที่อายุ 32 เป็นคนเดียวที่อายุเกิน 30 นะครับแล้วที่แล้วก็ลงเล่นกับสิงคโปร์ด้วยก็น่าจะลงเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวหลักก่อนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับทางซ้ายเนี่ยอาฮานนี่ก็ เติมเกมรุกได้ดีรวมถึงแบ็กขวากัปตันทีมอัสนาวีหมายเลข14อัสนาวีเนี่ยเล่นอยู่ในลีกเกาหลีใต้ K2 กับอันซางนะฮะซึ่งก็ เป็นผู้เล่นที่แข็งแรงนะครับเติม overlap ได้ดีแล้วก็ขึ้นสุดลงสุดอายุน้อยด้วยนะครับเพิ่งจะ 22 เองนะถือว่าเป็นผู้เล่นที่เด่นสุดคนหนึ่งของชุดนี้เลยส่วนกลางเนี่ยทางอินโดนีเซียก็จะมีทีเด็ดในตัวที่เป็นด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นอีฟานจาย่านะครับหรือว่าจะใช้ วิธานซูเลมานซึ่งเล่นอยู่ในลีกโปแลนด์กับลิเกียกิดันส์นะครับแล้วก็มีเอกี้มาลาน่า ดาวเด่นจากสโมสรเซนิก้าในลีกสโลวาเกียซึ่งผลงานเขาเป็นตัวหลักของลีกสูงสุดสโลวาเกียกับเซนิก้าด้วยนะครับก่อนมาซูซูกิคัพเนี่ยก็เพิ่งยิงคนเดียว2ประตูในเกมเจอกับเซรีน่าทีมใหญ่ของสโลวาเกียแต่ว่าที่ผ่านมาในการเข้ามาสมทบกับทีมในช่วงรอบรองเนี่ยก็ลงเล่นแค่ครึ่งหลังนะครับเป็นตัวสำรองเกมนี้ผมว่าเอกี้คงลงตัวจริงแล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องเอาความคล่องการกล้าเลี้ยงตะลุยแล้วก็การที่จะ แทงทะลุช่องตัดหลังลายโดยใช้เอกี้เป็นตัวทีเด็ดเนี่ย น่าจะใช้แผนนี้สู้กับไทยเอกี้น่าจะลงตัวจริงนะครับอีฟันจาย่าและก็วิธานโซเลมานจะเล่นร่วมกันโดยมีข้างหน้าตัวเป้าก็คือเออร์ซาวาเลียนกองหน้าลูกครึ่งอินโดดัชนะครับอดีตเด็กปั้นของอาแอ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะก็จะเป็นหน้าเป้าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับประตูที่หน้าเหมือนเกป้าก็ลงได้เหมือนเดิมครับอายุเพิ่งจะ24ก็ถือว่าอินโดเนี่ยผู้เล่น อายุเฉลี่ยน้อยสุดในรายการนี้เลยนะครับถือเป็นทีมที่ชินตายองเนี่ยเขาไม่เน้นซุปเปอร์สตาร์เขาสร้างทีมนี้มาในระยะเวลาที่เขามีเวลาทำทีมมากขึ้นต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของความเก่าความเขี้ยวไทยเราไม่เหมือนกับบอลโลกคราวที่แล้วที่เราคัดเลือกแล้วผลงานไม่ดีนะครับเราได้ชนาธิปเข้ามาเราได้ธีรศิลป์แดงดาเข้ามาบวกกับตัวผู้เล่นในไทยลีกที่ต้องบอกว่ามี squad ทีมที่แข็งแกร่งและก็สามารถจะเลือกใช้งานได้หลากหลายตามแท็กติกที่ต้องการใช้ให้เหมาะกับคู่ต่อสู้ในสถานการณ์ในแต่ละเกมนะครับคือถ้าเราต้องการกลางที่มันมีสไตล์แบบทะลุทะลวงก็มีตัวใช้งานได้ตัวจ่ายทะลุช่อง ยังมีวรชิตนะฮะตัวเล่นระหว่างลายอย่างปกเกล้าอนันต์ตัวลากเลื้อยยินตัวเลี้ยงเข้าออกด้านข้างได้อย่างบดินทร์ผาลาปฐมพลนะครับรวมถึงตัวที่ยิงไกลแถว2ได้ดีก็มีมากมายไดนาโมก็มี box to box ก็มีนี่คือจุดแข็งของไทยเรานะครับซึ่ง จุดที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการ โดนจ่ายตัดแบ็กซึ่งเราเห็นแล้วว่าเกมกับเวียดนามในครึ่งแรกที่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่เวียดนามเขาเกือบได้ประตูเหมือนกันแล้วก็ลูกตั้งเตะซึ่งกองหลังอินโดเนี่ยตัวสูงนะครับ194 เซนอย่างทางเอลคันแบ็กกอต แล้วก็เออร์ซ่าวาเลียนกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าความเก่าเกมความเขี้ยวประสบการณ์นะฮะชั่วโมงบินแล้วก็ความแข็งแกร่งที่ตัวผู้เล่นไทยมีและเกมรับไทยเนี่ย ทัวร์นาเมนต์นี้เพิ่งเสียลูกเดียวนะครับจากเกมที่เจอฟิลิปปินส์ก็เป็นการผิดพลาดของกองหลังที่มาเนลทอมเบียโหม่งไม่ขาดที่เหลือไม่เคยเสียประตูให้ใครเลยในขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยจุดอ่อนของพวกเขาคือเกมรับนะครับด้วยความที่ยังเด็กมาก มีเกมเดียวที่เขาไม่เสียประตูคือเกมที่เสมอกับเวียดนาม 0-0 ในเกมที่เขาแทบจะเป็นแผนรถบัสเลยนะครับที่เหลือเนี่ยเสียประตูให้หมดไม่ว่าจะเป็นกัมพูชามาเลเซียลาวสิงคโปร์นะฮะคือเขาเสียประตูทุกเกมเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมยังเชื่อว่าไทยเราเจาะประตูอินโดนีเซียได้และเกมแรกแบบนี้เนี่ยคือไม่เล่นกัน2นัดอินโดเขาต้องการให้ผลเกมแรกนี่ เรียกว่าใกล้เคียงหรือสูสีที่สุดนะฮะเสมอได้เป็นดีชนะได้ยิ่งดี ถ้าแพ้ต้องแพ้น้อยเพื่อจะลุ้นต่อในเกมที่2นะครับซึ่งไทยเราเนี่ยจะต่างกันคือเกมแรกเราต้องการผลการแข่งขันที่แบบชนะก่อน เพื่อจะได้เบาลงในเกมที่ 2 จะได้มีการ เปลี่ยนแท็กติกเพื่อผลการแข่งขันได้นะครับเกมนี้ผมมองว่าไทยเราจะเป็นฝ่ายคุมเกม แล้วก็บุกเข้าใส่อินโดจะคอยโต้กลับนะครับส่วนไทยเราเนี่ยจุดที่เป็นจุดแข็งก็คือการเข้าทำที่หลากหลาย แล้วก็มีแถว 2 ที่ดี ผมเชื่อว่าไทยเราจะเอาชนะไปได้ สกอร์สัก 2-0 ไม่น่าเสียประตูด้วย เพราะเกมรับเราก็ขันกันได้แน่นขึ้นนะฮะ ก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้ วันนี้ผมว่าไทยเราชนะแล้วก็สกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับเดี๋ยวรอมาเชียร์กันในช่วงทุ่มครึ่งผลเป็นอย่างไรก็รอติดตามแล้วกัน วันนี้ผมแมนโกศิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ